สวัสดีค่ะ เราสองคนเป็นผู้เข้าร่วมโครงการโรงเรียน นักเรียนผู้สูงอายุอบตคลองสามรุ่นสามนะคะ เราจะมีกิจกรรมดีๆนะคะ ขอเชิญไปชมด้วยกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มีกิจกรรมของโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเป็นรุ่นที่สามนะคะ ซึ่งกิจกรรมเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด ของโครงการนี้นะคะ โดยจะแบ่งเป็นสองช่วงก็คือช่วงเช้านะคะ จะมีการเรียนการสอนเรื่องการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านสี่ภาคนะคะ ส่วนช่วงบ่ายนะคะ ก็จะมีการแบ่งกลุ่มนะคะ เป็นสองกลุ่มนะคะ โดยมีการเรียนฟ้อนรำเรียนอังกะลุงนะคะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมของครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ
โดลาโดโดลาซอนโดซอนลาซอน มี
รู้สึก อันแรกนะคะเอารู้สึกขอบคุณท่านนายกค่ะที่มีโครงการนี้ให้ประชาชนได้มาร่วมโดยเฉพาะผู้สูงวัยในวัยหกสิบขึ้นไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอพอมาแล้วก็ได้ความรู้ด้านสุขภาพด้านอาหารการกินด้านด้านการออกกำลังกายทำให้เราได้รู้จักดูแลตัวเองไม่เป็นภาระครอบครัวไม่เป็นภาระลูกหลานไม่เป็นภาระสังคมค่ะ
รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ยายอยู่บ้านอยู่ที่บ้านก็ มันยังไงอะไม่ค่อยได้ออกไปที่ไหนอะ ค่ะเหงาค่ะเลี้ยงแต่หลานดูแต่บ้านพอมีโครงการนี้ก็เลยมาก็ไม่เสียใจเลยสักนิดที่ได้มาที่นี่ก็ดีใจด้วยซ้ำเลยค่ะ ที่มีโอกาสได้มาเจอเพื่อน น้องๆพี่ๆกราบขอบคุณนายกของเรานะคะวิรศักดิ์ หาดาที่ท่าน ได้ จัดโครงการโรงเรียนสูงผู้สูงอายุนะคะ